แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ค่ะ คราวนี้เนี่ยเป็นการปิดล้อมจับเบนซ์ท่าทราย เบนซ์ท่าทรายนี่คือเอเย่นยาเสพติดตัวเป้งเลยนะคะ ยึดได้ทั้งปืนทั้งยาแล้วก็อุปกรณ์ผลิตแฮปปี้วอเตอร์มากมายเลยทีเดียวค่ะ ทั้งตำรวจนครบาลแล้วก็ฝ่ายสืบของสภ.เมืองชลบุรีนะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ปปส.ภาคสองค่ะ ร่วมกันปิดล้อมตรวจค้นตามหมายค้นศาลจังหวัดชลบุรีเป็นการขยายผลยาเสพติดของชุดสืบสวนนครบาลห้านะคะ
ดูในห้องน้ำ ลงชักโครกไหม
หลังจากที่สืบทราบว่านายธนวัฒน์ดูคำหรือว่าเบนซ์ท่าทราย มีพฤติการทั้งผลิตแล้วก็จำหน่ายยาเสพติด และตัวเขาเนี่ยก็หลบหนีมากบดานอยู่ที่หมู่บ้านทหารเสือที่ตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะเจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นเลยค่ะ แล้วก็จากการตรวจค้นบ้านหลังนี้นะคะ พบตัวเบนซ์ท่าทรายพร้อมกับของกลางมีทั้งอาวุธปืนพกสั้นแบบอัตโนมัติ สี่ กระบอก อาวุธปืนลูกซองแบบอัตโนมัติยี่ห้อเดย่า หนึ่ง กระบอก ส่วนประกอบของอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ สี่ กระบอก แล้วก็ยังมีกระสุนปืนมีซองกระสุนอีกหลายขนาดมากมายนะคะ มียาเสพติดและส่วนประกอบในการผลิตของสารเสพติดชนิดแฮปปี้วอเตอร์พร้อมทั้งซองแบ่งบรรจุจำหน่ายรวมไปถึงยาเสพติดประเภททั้งยาบ้าและไอซ์อีกเป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าสอบประวัติของธนวัฒน์หรือว่าเบนซ์คนนี้อย่างละเอียดเนี่ยโอ้โหฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกเคยถูกจับกุมในข้อหาทั้งผลิตทั้งจำหน่ายยาเสพติดให้โทษมาเมื่อปี หกเจ็ด ในพื้นที่โรงพักโชคชัย ถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ในปี หกเจ็ด เหมือนกันในพื้นที่สุทธิสาร แล้วก็ยังตรวจพบว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญามีนบุรี อันนี้หลบหนีประกันนะคะ ในข้อหาครอบครองยาเสพติด เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสพยาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวนายธนวัฒน์พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองชลบุรีให้ดำเนินการยึดทรัพย์ตามพระราชบัญญัติมาตรการยาเสพติดต่อไปค่ะ